สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาติดตั้งตัววัดชั่วโมงนะครับ การทำงานของรถวิบาก ตัวนี้ผมซื้อมาจาก Lazada นะครับ สองร้อย กว่าบาท ราคาไม่แพงครับ ถูกและดี พื้นที่ที่จะทำการติดตั้งนะครับ ก็ต้องอยู่ในส่วนที่เราหักมุมเลี้ยวไปแล้ว ไม่ไปหนีบตัวมิเตอร์นะครับ หรือจะติดไว้บนนี้ก็ได้นะครับ ถ้าใครชอบด้านบน ก็สวยดีครับ นี่ครับ ใช้ยาวประมาณ เขาบอกว่า สี่เซนติเมตรนะครับ ประมาณ สี่เซนติเมตร แล้วพันรอบตัวสายคอยของเรานะครับ ทีนี้ก็จัดระเบียบสายนะครับ ให้ขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งที่เราไปอยู่ใกล้ๆมิเตอร์ที่เราจะพาเขาขึ้นไปแล้วไปนำสายสัญญาณนะครับ ติดไปกับมิเตอร์ นี่ครับ ดันเข้าไปให้สุดๆนะครับ ให้ลึกๆ นี่ครับ แล้วก็ดึง โอเค นี่นะครับ เราจะเห็นสายสัญญาณอยู่ด้านในนะครับ โอเค ตรวจงานอีกครั้งครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ นี่สายไฟผมก็ไล่เก็บขึ้นไปนะครับ นี่ครับ จัดเข้าไป พันเทปพันสายหน่อยหนึ่ง นี่ครับ ก็ให้เขาอยู่ตรงนี้นะครับ พอ พอเราตำแหน่งสตาร์ท อ่า พอเครื่องยนต์ทำงานนะครับ เขาก็จะกระพริบโชว์บอกว่าเขากำลังทำงานอยู่นะครับ ก็ผมสตาร์ทเครื่องจับเวลามาพักหนึ่งแล้วนะครับ สเกลก็หนึ่งต่อสิบครับ ก็หมายความว่าหนึ่งชั่วโมง จุดหนึ่งที่เราเห็นก็คือหกนาทีนะครับ หมายความว่าตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องมาแล้วหกนาที โอเคครับ เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วครับ ทำงานได้ตามปกติ สองร้อย กว่าบาท เราก็สามารถรู้เวลาและตั้งกำหนดการที่เราจะทำการ maintenance รถได้นะครับ ขอบคุณมากครับ